ผมกำลังฉุดกระชากลากเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้เขาดื้อมากเลยนะครับ คุณออโต้ครับ คุณออโต้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับก่อน คุณออโต้ครับโอ้จะดึงทุกอย่างนะโอ้ดูเขาทำเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวอีกแล้วครับ ผมต้องตามปิดนะครับ เพราะว่าเขาดื้อมากเลยครับ ดูสิครับ สวัสดีครับ ผมออฟซ่าตรงใจนะครับ วันนี้เราอยู่กับลูกชายตัวแสบนะครับ ดูครับเขาแสบแค่ไหน ดูครับ แสบมากเลยครับอยู่เฉยไม่อยู่นะครับ เล่นทุกอย่างนะครับ หมุนไปทั่วแล้วครับพวงมาลัยนะครับนี่รถจอดนะครับ ไม่ใช่รถวิ่งครับถ้ารถวิ่งนี่ผมไปกันลงคลองกันหมดแล้วครับ ตรงนี้ ดูครับเขาแสบมากเลยนะครับ ดูเขาทำครับ โอ้เขาจะดึงทุกอย่างนะครับโอ้ดูเขาทำเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวอีกแล้วครับ ผมต้องตามปิดนะครับ เพราะว่าเขาดื้อมากเลยครับ ดูสิครับ คุณออโต้ครับทำไมคุณดื้อจังครับ คุณออโต้ครับ คุณออโต้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับก่อน คุณออโต้ครับ คุณจะมุดหาอะไรครับ ไม่มีอะไรอยู่ในนี้แล้วครับ ผมกำลังฉุดกระชากลากเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้เขาดื้อมากเลยนะครับ เขาไม่อยู่แล้วครับ โอเคครับ จบกันก่อน